ตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดที่รายงานกันทุกวันเนี่ยซึ่งเป็นตัวเลขของหลายๆประเทศรวมกันไปที่ WHO ต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สูงเกินจริง ถ้าคุณนับคนที่ตายจากโควิดแบบโควิดอย่างเดียวเลยนะ คือไม่ได้มีอาการอื่นซึ่งน่าจะเสียชีวิตได้อยู่แล้ว มาก่อน พูดง่ายๆคือว่าสมมุติว่าคุณมีอาการ pre-existing condition มีโอกาสที่จะคุณเป็นหวัดง่ายคุณปอดบวมง่ายคุณเป็นโรคอ้วนคุณเป็นโรคเบาหวานคุณมีอายุมากอยู่แล้ว แล้วคุณเจอไวรัสชนิดอื่นซึ่งโจมตีร่างกายแล้วคุณเสียชีวิตอยู่ดีเนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยในกรณีที่คุณมีเชื้อโควิดแล้วคุณตายเนี่ยคุณอาจจะตายเพราะภาวะ ที่คุณมีมาก่อนหน้าที่คุณติดเชื้อโควิดก็ได้ คราวนี้เมื่อมี comorbidity ในระดับนี้เนี่ยแน่นอนตัวเลขผู้ซึ่งตายจากโควิดทั่วโลกเมื่อรวมกันเนี่ยมันสูงจาก สิ่งที่เป็นโควิดแบบเพียวๆอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ต้องฟังจากผมหรอกฟังจาก คนนี้ดีกว่านี่คือรายงานอีกครั้งจาก
Yeah, one of the things about England, particularly UK, is it's quite confusing when you look at the different ways death is reported.
UnHerd บางทีคุณต้องไป สื่อ กระแสรอง เขาพูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.
You've got Office for National Statistics,
คาร์ล เฮเนเกน จากมหาวิทยาลัยออกซ
you've got Public Health England, and then you've got NHS England.
ฟอร์ด และเขาเกรงว่าตัวเลขผู้ตายเนี่ย มันไม่บอกความจริง
Then you've got the four devolved nations who all do slightly different things, so it's very confusing.
เพราะมันรายงาน ตาม comorbidity และโรงพยาบาล
But one of the things that we noticed is Public Health England creates
หลายแห่งในหลายๆ ประเทศ ก็ มีหมอที่ออกมาแฉนะฮะว่าถูก
lots of confusion because one day, for instance, on the 6th of July, they'll report 16 deaths,
กดดันให้รายงานว่าตายจากโควิด ทั้งที่ ตายจากเรื่องอื่นแล้วบังเอิญมีเชื้อโค
and then the next day, there'll be 152 deaths.
วิด ในขณะเดียวกันนะครับการ
And at that point, the media takes
ตรวจเชื้อตอนนี้ในอเมริกาตอนนี้ก็ไป
notice,
ไกลมากแล้วเพราะ
start to get concerned, and you see these reports of hundreds of deaths per day.
ว่า เขาเล็งที่จะตรวจประมาณ 1 ใน 6 ของประชากรของประเทศ
So what we did is
ก็คือ 50 ล้าน คน
the Office for National Statistics,
ซึ่งในช่วงหลังเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาก็เร่งทะยานขึ้นมาเหลือเกินเพราะว่าการตรวจเชื้อนั้นมัน
who
ตรวจได้อย่างรวดเร็วมากนะครับปาไปประมาณเกือบ50 ล้านคนแล้วในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตก็เพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าไม่ใช่สูงขึ้นในอัตราเดิม นะเพราะฉะนั้นเมื่อตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเมื่อมีการตรวจเชื้อสูงขึ้น แต่ว่าจำนวนผู้ตายเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอลงจากเดิมก็แปลว่าอัตราการตายโดยเฉลี่ย fatality rate นั้นก็จะต้องค่อยๆทยอยปรับลดลง ซึ่งแปลว่าถ้าอัตราการตายต้องค่อยๆทยอยปรับลดลงเนี่ย เราทุกคนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในค่ายไหนอยากจะกลัวหรือไม่อยากจะกลัวชอบหรือไม่ชอบใส่หน้ากาก ก็ต้องไม่ปฏิเสธความจริง และความจริงก็คือว่า fatality rate ของโควิด -19 นั้นมันไม่ได้สูงเท่าที่ป่าวประกาศกันก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ว่าพอติดเชื้อแล้ว1 ใน 100ตายไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าพอติดเชื้อแล้ว 0.5% ตายไม่ใช่ มันไม่ใช่พอติดเชื้อแล้ว1 ใน 200ตายไม่ใช่ ถ้าความจริงเนี่ยมันถึงเวลา ใน100คนที่ติดเชื้อเนี่ย โอกาสที่จะรอดเนี่ยนะฮะมัน 99.8% เนี่ย นั่นคือความจริง ถ้าความจริงมันเป็นอย่างนั้นคุณจะเลิกกลัวไหม ผมกำลังจะบอกว่าคุณต้องเลิกกลัว เพราะมันมีไวรัสอื่น ซึ่ง fatality rate สูงกว่าไวรัสนี้ เยอะ เยอะมาก แล้วมันเป็นไวรัสซึ่งบางทีคุณไม่กลัวด้วยซ้ำไป สติต้องมีในการต่อสู้กับไวรัส แต่ความรอบคอบก็ต้องมีเช่นเดียวกันในการผ่อนปลนมาตรการ ไม่เอาเชื้อกลับเข้ามาระบาดอีก เพราะว่าคนในประเทศยังกลัวอยู่ แต่ผมไม่ได้บอกว่าควรจะกลัวนะ ผมบอกว่าควรจะไม่กลัว แต่ถ้าคนยังกลัวรัฐบาลก็ต้องรอบคอบในการทำมาตรการต่างๆ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคนในประเทศนี้ ไม่ได้เป็นโควิดแล้ว